เข้าสู่ช่อง Garren Gamer นะครับในคลิปนี้นะฮะเรานะครับก็จะมาสอนรับสกินใหม่ของ Veera ฟรีกันนะครับณตอนนี้กิจกรรมแจกสกินใหม่ของ Veera ได้อัปเดตเข้าเซิร์ฟไทยแล้วนะครับสายฟรีก็ไม่ควรพลาดนะครับเพราะสกินเนี้ยมันเป็นสกินนะครับที่มีทั้งเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็เอฟเฟกต์ของสกิลนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาสอนรับกันกิจกรรมนะครับก็จะอยู่หน้าล็อบบี้เลยครับอยู่ตรงมุมบนขวามือนะครับจะมีคำว่าสกินฟรีแล้วก็มีรูป Veera อยู่ครับให้เราคลิกเข้าไปเลยครับอันนี้ก็คือหน้าตาของกิจกรรมแจกสกินฟรี Veera นะฮะ กิจกรรมนี้นะครับเราต้องสะสมในส่วนของนาฬิกาทรายนะครับเพื่อปลดล็อกในแต่ละด่านนะครับกิจกรรมนี้จะมีอยู่แปดด่านนะ วิธีการหานาฬิกาทรายนะครับก็ได้มาจากการล็อกอินรายวันนะครับเนี่ย แล้วก็ เล่นโหมดห้าห้าหรือจัดอันดับหนึ่งเกมนะครับ แล้วก็ใช้ไอเทมเพื่อความสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับนี่ฮะ แบบนี้เลยครับ พอเรานะครับได้ในส่วนของ นาฬิกามานะครับเราก็ต้องไปกดคำว่าปลดล็อกครับ แต่ว่าณตอนนี้มันยังขาดอยู่นะฮะหนึ่งด่านใช้อยู่สิบนาฬิกาทรายแต่ว่าตอนนี้นะครับผมมีอยู่แค่เก้านาฬิกาทรายนะครับในการจะปลดล็อกด่านหนึ่งนะครับก็ต้องรอวันพรุ่งนี้นะแล้วก็กิจกรรมนี้นะครับเพื่อนๆนะครับอย่าลืมวันที่ยี่สิบหกตุลาจนถึงวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมนี้นะครับอย่าลืมเข้าเกมมาล็อกอินแล้วก็รับนาฬิกาทรายห้าสิบชิ้นน่ะ สำคัญนะครับเราจะผ่านห้าด่านฟรีๆเลยฮะ ในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด นี้นะครับ นี่ครับห้าสิบชิ้นส่วน เพราะว่ามันมีทั้งหมดอยู่แปดด่านนะครับเนี่ยแปดด่าน นี่นะครับนาฬิกาทราย นี่ครับรายละเอียดกิจกรรม อย่าลืมนะกิจกรรมนี้เพราะว่าแจกสกินฟรีที่มีเอฟเฟกต์นะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมแจกสกินฟรีของ Veera นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูเอฟเฟกต์กันนะครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะครับ
大胆的色彩
คล้ายๆกับสีน้ำนะเอฟเฟกต์สกิน Veera
心愿，
เดี๋ยวดูนะครับสกิลหนึ่ง
流光溢
นี่ครับสกิลหนึ่งฮะ
五彩缤纷。
จะเป็นการปล่อยน้องน้องแมวออกไปนะครับ เป็นคลื่นน้ำหมึก หรือคลื่นสีน้ำฮะ คล้ายๆกันเลย แล้วก็เอฟเฟกต์สกิลสองครับ นี่ครับสกิลสอง เอฟเฟกต์ไม่เยอะนะครับแต่ว่ายังดีแจกฟรีนะฮะส่วนสกินที่คู่กับ Veera ของยอนอันนั้นเป็นสกินที่เปิดขายนะ น่าจะไม่เกินห้าร้อยปองนะครับสกินนั้น อันนี้เอฟเฟกต์ ultimate นะครับ อันนี้ก็คือเอฟเฟกต์ของสกิน Veera นะครับยังไงก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมกันนะครับส่วนกิจกรรมถัดมานะครับก็จะเป็นกิจกรรมแจกสกินฟรีระดับ limited สีเขียวนะครับกิจกรรมนี้นะครับเราสามารถเลือกรับสกินได้จากหนึ่งในห้านะครับเป็นกิจกรรมนะครับที่เราต้องสะสมนะครับในส่วนของโทเค็น to ห้าจี นะครับ ก็ได้มาจากการล็อกอินสะสมนะฮะแล้วก็เข้าร่วมโหมดห้าห้าหรือจัดอันดับหนึ่งเกมแล้วก็ชนะโหมดห้าห้านะครับหรือจัดอันดับห้าเกมนะครับกดรับเลยครับแบบนี้ พอเรานะครับสะสม ได้เสร็จนะครับเราก็นำมาแลกนะฮะ สกินนะครับถาวรนะครับ ระดับ limited สีเขียวใช้อยู่ สามสิบ โทเค็น ส่วนสกินเช่านะครับ อันนี้เป็นตาเชิญบัตรเช่าสกิน Ultimate ที่ collab กับเกม Hok นะครับ จะมีการใช้โทเค็นนะครับแลกอยู่ สามชิ้นส่วนนะ แล้วก็สามารถแลกได้ ห้า ครั้งอ่ะ แล้วก็บัตรเนี้ยมันอยู่ เจ็ด วันเลยนะ ประมาณว่าเล่นเล่นฟรี หนึ่ง เดือนเลยครับหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเลย โอ้โหก็ถือว่าเยอะนะ เล่นฟรี หนึ่ง เดือนอ่ะ สกิน Ultimate นะครับ บัตรเช่าสกิน Ultimate นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูว่าทั้งสกิน Limited สีเขียวนะครับ แล้วก็สกินเช่าของ Ultimate นะครับ จะมีของใครบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มดูกันที่สกินระดับ Limited สีเขียวนะครับ ที่เขาแจกฟรีถาวรนะครับ สกินแรกก็เป็นของตีมีนะครับ ตีมี ของตีมีนะครับ นี่ไงตีมี ตีมีก็เป็นสกินนี้ครับ นี่ฮะ คิวมาสเตอร์ น้องแพนด้าน้อย และคูณดิ <laughs> นึกว่าแพนด้าแดง นี่ครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็จะเป็นของสาย fighter นะครับ อย่างเอมิลี่นะครับ เอมิลี่ เอมิลี่นะครับ ก็จะเป็นสกินนี้นะ เอมิลี่อ่ะ นี่ครับสกินนี้ เป็นสกินระดับ limited เขียวนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็จะเป็นของซิล ซิลก็เป็นระดับ limited เขียวเหมือนกันนะฮะ ซิล ซิลก็จะเป็นสกิน นี่ครับซิปปี้ นี่ครับ แล้วก็สกินต่อมานะครับ ก็เป็นของวิปนะ มี ห้า ตัวสามารถเลือกได้แค่ตัวเดียว ของวิปก็จะเป็นสกินนี้ครับ หลายคนก็น่าจะมีแล้วอะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็แจกฟรีนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นนะครับในส่วนของสกินเจอิรูเมียนะฮะ อิรูเมีย อิรูเมีย อยู่ไหนนะครับเนี่ย อิรูเมีย หาไม่เจอนะครับ เนี่ยเจอละ อิรูเมีย นี่ครับ อิรูเมียเป็นสกินนี้นะครับ อันนี้ก็คือสกินที่แจกฟรีถาวรนะครับ ส่วนสกินบัตรเช่าอ่ะ มีของใครบ้างนะครับ เดี๋ยวพามาดู บัตรเช่าถ้ารวมแล้วก็ประมาณเดือนกว่านะครับ เดือนกับอีกห้าวัน ก็จะมีสกินของวูคองนะครับ นี่อะวูคอง เอ็กซ์ เอช โอ เค นะครับ หลายคนนี่อยากเล่นนะฮะ เพราะเอฟเฟกต์มันสวยมากสกินเนี้ย ตอนฟาดก็เสียงหนักแน่นนะครับ ปุ๊บปุ๊บ นี่ครับ แล้วก็สกินที่สองนะครับ ที่สามารถเลือกเช่าได้นะครับ ก็จะเป็นนะครับในส่วนของเอลซุ เอลซุก็เป็นสกินนี้นะ เอาสกินไอเมดมาให้เช่าหนึ่งเดือนอะถ้าใครแบบเลือกแค่สกินเดียวนะครับก็สามารถเล่นได้ถึงหนึ่งเดือนเลยนะเดือนกว่า นี่ครับของเอลซู skin ที่สองนะ แล้วก็ skin ที่สามนะครับก็เป็นของเทลนะครับเทลอันนัส เทลก็จะเป็น skin นี้ครับ นี่ฮะเทลเป็น skin นี้ ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับก็น่าจะเรียกเป็นพวก การ collab กับ Hok มากกว่านะ เทลน่าจะเป็นตัวเลือกอันดับสุดท้ายนะครับ ถัดมานะครับ skin ที่ สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของบีแจน skin ที่สี่เด้ ของบีแจน บีแจนก็เป็น skin collab เหมือนกันนะครับ นี่ครับ skin นี้เลยครับ <laughs> Ultimate ยังไม่ยังไม่โหลดนะฮะ เอาเป็นว่า skin นี้แล้วกันนะครับส่วน สุดท้ายนะครับก็เป็นของเตียวเซียนนะครับเตียวเซียน นี่ครับเป็น skin นี้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในการมาอัปเดตกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาบอกต่อนะครับว่า จะมี skin ฟรีอะไรแจกต่อบ้างนะครับสวัสดีครับ
ตายซะ ฮ่า ฮ่าจงก้มด้วยอำนาจสูง